'Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters.
คือเธอ อี พี ที่สาม เธอคือดวงใจ อรัญญานั่งอมยิ้มมาตลอดของการเดินทางกลับมาจากเชียงใหม่ หัวใจช่างอิ่มเอม มีความสุขเหลือเกิน มันพองฟู ละลายไปกับคำพูดเพียงประโยคเดียวของคนหน้าหวาน ที่บอกว่า ฉันรักเธอนะรัน ช่างเป็นคำพูดที่หวานซึ้งเหลือเกิน เธอแทบจะหุบยิ้มไม่ได้เลย ตลอดเวลาที่อยู่บนเครื่องบิน จนคนที่นั่งข้างๆเธอ ถึงกับหันมามองยิ้มยิ้ม คงจะสงสัยว่าเธอยิ้มอะไรนักหนาอยู่คนเดียว แต่เธอหาได้สนใจไม่ ยังคงอมยิ้มอยู่แบบนั้น อาการเหมือนเด็กสาวแรกรุ่น กำลังตกหลุมรักใครสักคน ค่ำคืนนั้น เธอนั่งมองเหม่อ ออกไปที่ระเบียงคอนโด เฝ้าครุ่นคิด หาทางที่จะจัดการกับแฟนหนุ่มของเธออย่างไรดี จะยกเลิกงานมั่นอย่างไร ที่จะไม่ทำให้คนในครอบครัว หรือคนที่เธอรัก ได้รับผลกระทบจากการกระทำของเธอ เพราะเธอไม่อยากให้นิดา เข้ามาเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เธอสร้างขึ้น เพราะอีกฝ่ายเจอเรื่องราวที่เธอก่อขึ้นมาหนักหนาพอแล้ว เธอจะไม่ให้คนหน้าหวานต้องมาเจ็บปวด และได้รับผลกระทบจากการกระทำของเธอเหมือนเมื่อครั้งในอดีตอีก เธอจะพยายามปกป้องคนรักอย่างสุดความสามารถ แต่ท้ายที่สุดอรัญญาก็ยังคงคิดหาทางออกไม่ได้ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องงาน เธอจะเป็นคนที่เฉลียวฉลาด คิดอะไรได้รวดเร็ว และแก้ปัญหาได้อย่างง่ายดาย แต่เรื่องความรัก มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเปราะบาง เธอจะต้องระมัดระวัง และมีความรอบคอบในการที่จะตัดสินใจ ก่อนที่จะทำอะไรลงไป แต่มันจะมีหนทางไหนได้บ้างล่ะ เพราะเธอรู้นิสัยแฟนหนุ่มของเธอดี เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ชอบโวยวาย ใช้อารมณ์ เวลาโกรธหรือโมโห แต่เธอก็จะไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือ หรือเป็นที่ระบายอารมณ์ให้เขาอีกต่อไป ที่ผ่านมา เธอยอมเขา เพราะคิดว่าเธอรักเขา และคิดว่าเขาก็รักเธอเช่นกัน อะไรหลายๆอย่างจากตัวแฟนหนุ่มของเธอ มันทำให้เธอ อดนึกเปรียบเทียบกับนิสัยของนิดาไม่ได้เลย เวลาที่อยู่กับนิดา เธอจะมีความสุข รู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัย มีความสุขทุกครั้ง ไม่ต้องมานั่งกังวล หรือมีเรื่องที่ต้องทำให้เธอเครียด และไม่สบายใจ มันมีแต่ความอบอุ่น และความสุขใจที่อีกฝ่ายได้มอบให้ ถึงแม้จะไม่มีการพูดคุย หรือสื่อสารอะไรกันมาก แค่มองตาและเห็นรอยยิ้มที่คนหน้าหวานส่งมาให้ เธอสามารถสัมผัส และเข้าใจอีกฝ่ายได้โดยไม่ต้องใช้คำพูด ซึ่งมันแตกต่างกับแฟนหนุ่มของเธอมาก มันมีแต่ความวุ่นวายสับสน การโกรธเคือง การงอนง้อเอาใจ ไม่มีความสงบ หรือความสบายใจ เธอต้องเป็นฝ่ายคอยเอาใจ คอยตามใจเขาอยู่เสมอ และนั่นก็ทำให้เธอ ฝืนความรู้สึกของตัวเองหลายๆครั้ง เมื่อมานั่งคิดทบทวนดูแล้ว ระหว่างแฟนหนุ่มกับนิดา นั่นยิ่งเป็นคำตอบที่ชัดเจนให้กับตัวเธอมากขึ้น ว่าคนที่เธอได้ทิ้งหัวใจไว้ให้ เป็นคนที่เธอรักสุดหัวใจ และเป็นดวงใจของเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น อรัญญาต้องการใครสักคน เป็นที่ปรึกษาเพื่อขอคำแนะนำ ถ้าเธอบอกคนที่บ้านก็กลัวว่าทุกคนจะตกใจ ผิดหวัง หรือเป็นทุกข์หนัก แต่ท้ายที่สุดแล้ว เธอก็ต้องบอกความจริงให้กับพวกเขารับรู้อยู่ดี แค่อยากมีที่ปรึกษา ใครก็ได้ที่จะไม่ตัดสิน หรือพูดจาทำร้ายจิตใจของเธอ คนที่เข้าใจเธอจริงๆ เมื่อนึกถึงเพื่อนแต่ละคนที่เธอทำงานด้วย หรือคนที่เธอไปปาร์ตี้สังสรรค์ด้วยตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอมองไม่เห็นใครสักคนที่พอจะไว้ใจและขอคำปรึกษาได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้มใจ ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ชื่อเสียง เกียรติยศ เงินทองที่เธอมี อาชีพ การงาน และการประสบผลสำเร็จ ที่เธอทุ่มเทแรงกายแรงใจสร้างมันขึ้นมา เธอจะปล่อยให้สูญเปล่าไปอย่างนี้นะหรอ คิดไม่ตก ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เรื่องของหัวใจเธอมั่นใจและมีความชัดเจนแล้วว่า หัวใจของเธอเลือกคนหน้าหวานแน่นอน แต่เรื่องแฟนหนุ่มเธอนี่สิ เธออยากให้มันจบลงโดยที่ไม่เกิดการทำร้าย ผ่านโลกโซเชียลมีเดีย หรือผ่านสื่อต่างๆ อยากให้จากกันด้วยดี อรัญญานั่งหลับตา ถอนหายใจออกมาเป็นระยะ ยังคิดไม่ออกว่าจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร แต่พอนึกถึงคนหน้าหวาน นึกถึงอ้อมกอด และรอยจูบ เธอก็มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาสู้ และทำให้เธอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เช้าวันถัดมา เธอเข้ามาทำงานด้วยความรู้สึกที่สดใส สดชื่นขึ้นกว่าเดิม จนทำให้เลขาของเธอสังเกตเห็นและแซวขึ้นมาว่า ตั้งแต่คุณกลับมาจากเชียงใหม่ ดูคุณจะสดชื่น อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ หญิงสาวส่งยิ้มอย่างคนอารมณ์ดีไปให้เลขาของเธอ โดยไม่ได้เอ่ยตอบว่าอะไร ก่อนจะเดินอมยิ้มเข้าไปในออฟฟิศของตัวเอง เลขาส่วนตัวของเธอก็เดินเข้ามาสมทบ พร้อมกับนำกาแฟเข้ามาเสิร์ฟให้ อรัญญานั่งลงบนเก้าอี้ทำงานของตัวเอง พร้อมกับมองหน้าเลขารุ่นพี่นิ่ง เหมือนใช้ความคิด หรือว่าคุณนัทจะเป็นคนที่เธอจะขอคำปรึกษาและขอคำแนะนำ เพราะทำงานมากับเธอนานพอสมควร และเป็นคนที่น่ารัก นิสัยดี เธอรู้สึกเชื่อใจและไว้ใจเลขาคนนี้มานานหลายปี หญิงสาวมองจ้องหน้าเลขานิ่ง จนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผิดสังเกต คุณรัน มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมถึงมองจ้องหน้าพี่แบบนั้น อรัญญาตัดสินใจที่จะขอคำปรึกษาและความคิดเห็นจากเลขาของเธอ เพราะว่าคุณนัทเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจ เวลาทำงานด้วยทุกครั้ง เธอผ่อนลมหายใจออกจากอกแรงๆ เธอต้องรีบแก้ไขปัญหานี้ให้จบๆเสียที ก่อนที่งานมั่นจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่วัน จะต้องรีบบอกแฟนหนุ่มและครอบครัวให้รู้ความจริงสักที เธอหลับตาถอนลมหายใจออกมาหนักๆอีกครั้ง ก่อนที่จะบอกตัวเองว่า ช่างมันเถอะ อะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิด เพราะเธอหลีกหนีความจริงมามากพอแล้ว แต่สุดท้ายเธอก็หนีความจริงไม่พ้น เธอพร้อมที่จะสู้กับมัน เธออยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคนรักของเธอจริงๆ อยากจะดูแล อยากจะอยู่ใกล้ และคอยอยู่เคียงข้างคนหน้าหวานตลอดไป ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ขอเพียงแค่มีนิดาอยู่เคียงข้างเธอแบบนี้ตลอดไป เหมือนเมื่อครั้งสมัยเรียน เธอก็มีกำลังใจ ที่จะต่อสู้กับสิ่งต่างๆได้โดยไม่ย่อท้อ คุณนัท รันขอรบกวนเวลาสักหน่อยได้ไหมคะ มีเรื่องสำคัญอยากจะปรึกษา คุณรันมีปัญหาเรื่องงานหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นเรื่องส่วนตัวที่ต้องการการตัดสินใจด่วนและรวดเร็วที่สุด เลขารุ่นพี่พยักหน้ารับรู้ในสิ่งที่เจ้านายสาวจะเอ่ยบอก เรื่องงานมั่นใช่ไหมคะ ทำไมคุณนัทถึงคิดว่าเป็นเรื่องนี้ล่ะคะ พี่แอบสังเกตอาการคุณมาสักพัก และพักหลังๆ คุณดูไม่ค่อยสดชื่น หรือว่ามีความสุขเท่าไหร่ คุณดูเหม่อลอย เหมือนคนมีอะไรในใจ อาการของรันแสดงออกชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอคะ ค่ะ คุณนัทอยู่กับรันมานานและทำงานเก่ง รันรู้สึกโชคดีและมีความสุขที่มีเลขาอย่างคุณนัทคอยช่วยเหลือ ถ้าไม่มีคุณนัท รันก็ไม่รู้จะทำอย่างไร คุณรันก็ชมพี่เกินไปค่ะ รันพูดความจริงต่างหากล่ะคะ รันจะยกเลิกงานมั่นค่ะคุณนัท อรัญญาเอ่ยบอกเลขาของเธอขึ้นมาในที่สุด พี่คิดไม่ผิดเลยว่าต้องเป็นเรื่องนี้ที่ทำให้คุณไม่สบายใจ คุณนัทคิดว่ารันกับแฟนเป็นยังไงกันบ้างคะ คุณสามารถออกความคิดเห็นได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ารันจะโกรธหรือว่าไม่พอใจ รันต้องทำการตัดสินใจเรื่องนี้ให้เด็ดขาด มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ และมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวของเราด้วยกันทั้งคู่ คุณนัทก็เห็นแฟนของรันบ่อยๆ คิดว่าเราเหมาะสมกันไหม และคิดว่าเราจะไปกันรอดไหม ทำไมคุณรันถามพี่แบบนั้นล่ะคะ คุณน่าจะรู้ดีแก่ใจนะว่า จริงๆแล้วหัวใจของคุณน่าจะรู้คำตอบนี้ดีอยู่แล้ว คุณก็คบกับแฟนของคุณมานานถึงสามปี รันแค่อยากฟังความคิดเห็นและมุมมองจากคนอื่นบ้าง ในสิ่งที่รันอาจจะมองไม่เห็น คุณนัทสามารถพูดได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ ตอนนี้ก็มีแต่คุณนัทเท่านั้นค่ะ เพราะไม่กล้าไว้ใจใคร ถ้าเรื่องนี้รั่วไหลออกไป มันจะมีผลกระทบหนักต่อคนในครอบครัว และคนใกล้ชิดรันจริงๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่ขอเกรงใจนะคะ ถ้าคุณถามว่าแฟนหนุ่มของคุณเป็นคนอย่างไร พี่ก็พอจะทราบเรื่องส่วนตัวของแฟนคุณมาบ้าง อารมณ์ร้อน ขี้โมโห เวลาเข้ามาหาคุณในออฟฟิศแล้วไม่เจอ เหมือนครั้งที่แล้วที่เข้ามา ใช้คำไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ พี่ยังแปลกใจเลยว่าคุณทนได้อย่างไรมานานหลายปี แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ ความรักทำให้เรายอมทุกอย่าง พี่ว่าทัศนคติของคุณแตกต่างจากแฟนคุณมาก คุณเป็นคนสุภาพ น่ารัก นิสัยดี ทำงานเก่ง ฉลาด และให้เกียรติคนอื่น รันต้องขอโทษแทนเขาด้วยนะคะ ที่ทำกิริยาไม่สุภาพกับคุณนัทแบบนั้น ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ คุณไม่ได้ทำอะไรเลย รันเคยคิดว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาทางสังคม ชื่อเสียง เกียรติยศ และฐานะทางสังคม แต่ลึกๆในใจแล้ว รันกลับไม่มีความสุขเลย อรัญญาเอ่ยออกมาอย่างคนเหม่อลอย เลขาสาวจ้องมองหน้าเจ้านายของเธอนิ่ง ถ้าความรักตั้งอยู่บนพื้นฐานตามที่คุณเอ่ยบอกมา พี่ก็เชื่อว่ามันคงไม่ช่วยให้คนสองคนครองรักกันได้นาน มันไม่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจ คนสองคนให้รักกัน หรือเข้าใจกันได้ ความรัก ทัศนคติ มุมมอง ความเข้าใจ การเคารพกัน การให้เกียรติ และการไว้ใจกัน สิ่งเหล่านี้ต่างหากเป็นสิ่งที่สำคัญของการครองคู่ ที่ผ่านมาคุณรันเป็นฝ่ายยอมแฟนคุณมาตลอด ถ้าอย่างนั้นอนาคตข้างหน้า พี่ก็เชื่อว่าคุณก็จะโดนแฟนหนุ่มของคุณ เป็นฝ่ายที่จะเอาเปรียบ หรือข่มเหงคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆ ในเมื่อคุณเป็นฝ่ายที่จะยอมเขาทุกอย่าง คุณจะทนได้อีกนานแค่ไหนคะ ไม่ช้าก็เร็ว ชีวิตคู่ของคุณก็จะมีปัญหา นี่ก็แสดงว่าคุณรันรู้สึกว่าแฟนของคุณไม่ใช่คนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตในอนาคตด้วยใช่ไหมคะ คุณถึงขอคำปรึกษาจากพี่ เหมือนคุณกำลังอยากจะค้นหาความจริง เพื่อจะได้ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือจะหยุดเพียงแค่นี้ ใช่ค่ะ รันรู้สึกลังเลในการที่จะเข้าพิธีหมั้นกับเขา เพราะหลังจากที่แจกการ์ดงานหมั้นได้ไม่กี่วัน อดีตที่รันเคยมีกับใครคนหนึ่งได้ย้อนกลับมาหา และตามมาหลอกหลอนรันในความฝันที่ติดต่อกันหลายๆคืน ทำให้รันต้องฝันร้ายอยู่เสมอ เลยตัดสินใจกลับไปแก้ไข เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตเมื่อสองวันที่ผ่านมาไงคะ ซึ่งคุณก็แก้ไขอดีตของคุณได้สำเร็จใช่ไหมคะ เลขาสาวของเธอเอ่ยถาม อรัญญาอมยิ้มแล้วพยักหน้าแทนคำตอบ พี่ดีใจกับคุณด้วยนะคะ ที่ตามหาสิ่งที่หัวใจของคุณต้องการจริงๆ และเจอคนที่ใช่ ที่ทำให้คุณมีรอยยิ้มที่สดใสแบบนี้ และก็ดูเหมือนจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าที่ผ่านมาหลายๆปี อรัญญาพยักหน้าอีกครั้ง พร้อมกับยิ้มอายๆบนใบหน้า คุณนัทคิดว่ารันควรจะทำอย่างไรดีคะ ตอนนี้รันรู้สึกสับสน คิดไม่ตก กลัวผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ส่งผลร้ายกับคนรอบข้าง ถ้าคุณตัดสินใจเลือกแล้ว และคิดว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่ ขอให้คุณมีความสุขกับคนที่คุณเลือก และตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยจริงๆ แต่ถ้าคุณจะขอคำแนะนำจากพี่ พี่ก็จะแนะนำว่าคุณไม่จำเป็นต้องบอกสื่อหรือบอกเหตุผลว่าคุณมีคนรักใหม่ เพราะว่าสื่อต่างๆ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตของคุณได้อยู่นิ่งหรือมีความสุขแน่ๆ เพราะว่าคุณอยู่ในแวดวงสังคมแนวหน้า เป็นคนมีชื่อเสียง และคนรักของคุณจะถูกเล่นงานจากหลายๆทาง ไม่ว่าจะเป็นจากแฟนของคุณ หรือจากสื่อโซเชียลต่างๆ พี่ว่าคุณแค่บอกเหตุผลไปว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ คุณยังสนุกกับการทำงาน ซึ่งคุณต้องการจะปกป้องคนในครอบครัวและคนที่คุณรัก ให้ออกห่างจากเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุด แต่ตัวคุณต้องยอมรับและกล้าที่จะเจ็บคนเดียว คุณทำได้ไหมคะ คุณรัน ให้ตัวรันได้เป็นคนรับผลกรรมนั้นด้วยตัวของรันเอง ตอนนี้คุณทำทีละเรื่องนะคะคุณรัน อันดับแรก ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ คุณก็ไปเผชิญหน้า กับคู่หมั้นของคุณ กับครอบครัวของเขา และบอกความจริงกับพวกเขาว่า คุณขอยกเลิกงานหมั้น บอกเหตุผลเหมือนที่พี่แนะนำไปนั่นแหละค่ะ ยังไงเสีย พวกเขาก็คงจะต้องรับความจริงให้ได้ในสักวัน อาจจะมีการออกข่าวหรือการซุบซิบนินทาบ้าง แต่นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะที่ผ่านมาคุณไม่เคยมีข่าวเสียเสียหายหายกับใคร คุณก็ไปขอโทษกับสิ่งต่างๆที่ผ่านมา เพราะเรื่องของหัวใจมันบังคับกันไม่ได้หรอกค่ะ เราไม่ต้องไปตอบโต้หรือว่าอะไร แค่ยอมรับความจริงแค่นั้นก็พอ ส่วนเรื่องงาน คุณไม่ต้องเป็นกังวล เพราะลูกค้าของคุณ คงแยกแยะได้ระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน คุณเก่ง มีฝีมือ และผลงานก็เป็นที่ยอมรับ คุณจะทิ้งทุกอย่าง หรือปล่อยให้เรื่องการยกเลิกงานหมั้น มาทำลายอาชีพที่คุณรัก ซึ่งคุณได้สร้างมันขึ้นมาด้วยความสามารถของคุณเองนะหรอคะ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกและทางแก้ไขค่ะ คุณไม่ต้องกังวลมากไป พี่จะคอยเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ เมื่อเวลาผ่านไปถึงสองอาทิตย์ นิดายังไม่ได้รับการติดต่อกลับมาจากอีกคนเลย รู้สึกเป็นห่วง เพราะทราบเรื่องการยกเลิกงานหมั้นของนักออกแบบแฟชั่นชื่อดัง จากข่าวและจากเพื่อนๆว่า อรัญญาได้ยกเลิกงานหมั้นไปแล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่า เธอยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่กับอดีตแฟนหนุ่ม เพราะเธอยังสนุกกับการทำงานอยู่ หัวใจของนิดาเต้นอย่างมีความสุขเมื่อทราบข่าวนี้ แต่ก็อดเป็นห่วงอีกคนไม่ได้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เธอไม่อยากโทรไปรบกวน เพราะไม่อยากทำให้อรัญญารู้สึกเป็นกังวล ห่วงหน้าพะวงหลัง เธอจึงตัดสินใจ รออีกฝ่ายติดต่อกลับมาหา เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย เธอนั่งทำงานอย่างคนใจลอย ก่อนที่จะยิ้มออกมาอย่างดีใจ เมื่อเห็นชื่อของคนที่เธอรอคอย โชว์บนหน้าจอของมือถือ เสียงเคาะประตูที่หน้าห้องของอรัญญาดังขึ้นเบาๆ เธอชะงักเล็กน้อย รู้สึกตื่นเต้น ใจเต้นตึกตัก ก่อนจะรีบเดินไปเปิดประตู และใบหน้าหวานๆก็เดินผ่านประตูเข้ามา ก่อนที่จะวางกระเป๋าเดินทางไว้ที่มุมห้อง ส่วนตัวของเธอเดินเข้ามาหาอรัญญา ด้วยใบหน้านิ่งๆ ในตาหวานฉายแววของความคิดถึง ส่วนอีกคนก็ดูจะตั้งตัวไม่ทัน ไม่คาดคิดว่าจะถูกคนหน้าหวาน จู่โจมอย่างรวดเร็วขนาดนี้ เธอถอยหลังไปชิดกับผนังห้อง ก่อนจะทำท่าเอ่ยถาม แต่ก็ถูกคนหน้าหวาน ก้มลงไปประกบจูบอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว แต่เธอก็ดูจะพอใจ รีบตอบสนองอีกคนอย่างไม่รอช้า คิดถึง โหยหา การสัมผัสของกันและกัน ทั้งคู่ต่างดื่มด่ำกับรสจูบที่ต่างฝ่ายต่างมอบให้กัน อรัญญาใช้แขนโอบรอบคออีกคนอย่างเผลอไผล ก่อนที่นิดาจะก้มลงไป อุ้มตัวเธอขึ้นมาโอบกอดแน่น พร้อมกับเดินไปที่กลางห้อง และทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟานุ่ม โดยมีเจ้าของห้องนั่งเกยทับบนตักของเธอ ทั้งคู่ต่างตักตวงความหวาน นุ่มละมุนของรสจูบจากอีกคนไม่หยุด นิดาขยับตัวออกห่างเล็กน้อย มองหน้าเจ้าของห้อง ประสานสายตากันนิ่ง ส่งกระแสของความรัก ความคิดถึง และอารมณ์ปรารถนาอย่างลึกซึ้งให้กัน อรัญญาลูบไล้ต้นคอและเรือนผมนุ่มของคนหน้าหวานอย่างลืมตัว เคลิบเคลิ้มและดำดิ่งไปกับสายตาหวานคู่นั้น เธอขยับลุกจากตักคนหน้าหวานและดึงมืออีกคนให้เดินตามเข้าไปในห้อง คืนนั้นทั้งคืน ร่างของทั้งสอง แนบชิด กอดกายและหลับไปในอ้อมกอดของกันและกัน
All I wanna do I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.